各位同学们，大家好！今天遇见宁老师了。今天我们要学中文课，中文课要学什么呢？今天啊，跟宁老师说一下好不好？颜色，跟宁老师说啊，再来一遍，颜色啊，真棒！今天就学颜色。สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับสีนะคะอ่าเกี่ยวกับสีก็สำคัญมาก แล้วเราก็จะมีการพูดประโยคด้วยนะคะ เกี่ยวกับสีมีทั้งหมด ห้า สีที่นิงเราซื้อจะสอน ถ้านักเรียนจำได้คง เจนป้างมากเลย ถ้าเรียนถ้านักเรียนจำได้ทั้งหมดคงแบบเยี่ยมมากเลยจริงๆนะคะ สีแรกอ่ะก็นิงเราซื้อค่ะอีเสีย这是什么颜色呢？啊，跟宁老师说，红色，说一下。嗯，再来一遍，อีกครั้ง红色。嗯，真棒，红色คือสีอะไรคะ真棒สีแดง下一个ต่อไปนะคะอ่า来看一下黄色อ่ะ说一遍黄色再来一遍黄色อ่า黄色คือสีอะไรคะสีอ่าสีเหลือง真棒很好的还有สีนี้很喜欢的宁老师很喜欢这这个颜色啊啊跟宁老师说พูดตาม宁老师白色嗯嗯很好再来一遍白色อ่า白色真棒白色是什么颜色呢คือสีอะไรคะสีขาว还有ใช่เลย这是什么颜色สีอะไรคะเคยสอนไปแล้วสีอะไรนะอ่า跟宁老师说พูดตาม宁老师蓝色อ่า再来一遍再来一遍อีกครั้งหนึ่งค่ะ蓝色อืม蓝色คือสีอะไรคะสีน้ำเงิน真棒这是最后了สีสุดท้ายนะคะอะไร啊这是橙色说อืม再来一遍อีกครั้งหนึ่งค่ะ橙色อ่า橙色คือสีอะไรคะสีส้มว้าว真棒ทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ红色还有黄色还有白色再来อ่า蓝色最后呢สุดท้ายค่ะ橙色อ่า橙色真棒วันนี้มีประโยคจะให้นักเรียนพูดนะคะให้นักเรียนพูดตามหนิงเหล่าซือ这是อ่ะพูดตามหนิงเหล่าซือค่ะ再来一遍เอาใหม่这是这是แปลว่านี คือ เอาใหม่ค่ะ 这是อ่า 这是แปลว่าอะไรคะ นี่คือวันนี้หนิงเหล่าซือจะให้นักเรียนถ่ายวิดีโอมาให้หนิงเหล่าซือ ถ่ายกับอะไรก็ได้ อย่างเช่นสมมุติว่า ถ่ายมาทั้งหมด ห้า สีที่หนิงเหล่าซือสอนนะคะ อย่างเช่น สมมุติว่าหนิงเหล่าซือไปหยิบสีอ่ะสมมุติว่าหนิงเหล่าซือไปหยิบสีเหลืองใช่ไหมคะ แล้วให้นักเรียนถ่ายวิดีโอแล้วก็ชูขึ้นมาว่า 这是黄色เอาแบบนี้นะคะ อย่างน้อยทุกคนจะต้องพูดออกมา สอง ประโยคก็คือ สอง สีอ่ะสมมุติหนิงเหล่าซือไปเจออันนี้ใช่ไหมคะ ถ่ายมากับอะไรก็ได้ ให้นักเรียนดูว่าในบริเวณบ้านนักเรียนอ่ะมีสีอะไรที่หนิงเราซื้อสอนวันนี้ สมมุติว่านี่สมมติว่านักเรียนไปเจออ่ะกระดาษหรือว่ากล่องนี้ นักเรียนก็สามารถพูดว่า这是黄色อ่าสมมุติว่าไปเจออีกอันนึงใช่ไหมคะอ่าอย่างเช่นของหนิงเราซื้อใช่ไหมคะหนิงเราซื้อก็จะบอกว่า这是红色นักเรียนจะต้องพูดประโยคนี้มาอย่างน้อยสองประโยคหรือว่าสองสี ถ้าใครจะพูดห้าสีก็ได้นะคะ แต่อย่างน้อยต้องมีสองประโยค ให้ใช้คำว่า这是ก็คือนี่คือ ถ่ายวิดีโอแล้วก็ส่งมาให้หนิงเหล่าซือนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้อยู่ในอยู่ในกลุ่มไลน์หนิงเหล่าซือ ให้ถ่ายมาที่อ่าไลน์กลุ่มของนักเรียนนะคะ แล้วเดี๋ยวครูประจำชั้นของนักเรียนจะส่งมาให้หนิงเหล่าซือเอง เข้าใจไหมคะ อ่ะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง这是สีอะไรคะ红色啊，这样哦，这是你的作业哦，你们要加油一下好不好？ทุกคนจะต้องสู้ๆนะคะ อย่างน้อยต้องมีสองประโยคให้หนิงเหล่าซือนะคะหนิงเหล่าซือจะรอฟังอยู่นะคะอ่ะ今天就到这里了，谢谢大家，สวัสดีค่ะ。